สวัสดีค่ะ สาวแป๋มคนโก้จ้า อ่า สาวแป๋มยังอยู่โรมนะคะ อยู่ที่กรุงโรมนะคะ เมืองอิตาลี ประเทศอิตาลีนะคะ เมืองอิตาลีว่าซั่น อ่า ประเทศอิตาลีนะคะ ที่กรุงโรมนะคะ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมานั่ง อ่า แบบชิลๆนะคะ ทานอาหารแบบชิลๆ แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ สวยๆนะคะ อร่อยๆนะคะ อ่า ก็น้องมินนี่นะคะ ก็สั่งอาหารมานะคะ ก็คือ เอ่อ แซลมอนรมควันเบอร์เกอร์นะคะ ก็เฟรนช์ฟรายนะคะ เป็นแถบนี้นะคะ จะเป็นร้านอาหารที่อยู่ขอบ อ่า ทะเลนะคะ อยู่ขอบทะเลนะคะ ตอนกลางคืนก็จะมีเรือนะคะ ที่ อ่า ล่องเรือทานอาหารนะคะ ผ่านไปผ่านมานะคะ แถวนี้ก็จะทั้งแถบเลยนะคะ ที่ทำให้ อ่า บรรยากาศนะคะ มีสีสันก็คือจะเป็นบาร์นะคะ จะเป็นร้านอาหาร จะมี อ่า เพลงสดนะคะ แล้วก็ อ่า หลากหลายนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ได้ยินเสียงสดๆนะคะ แต่ว่าก็เผอิญว่ามีเสียงดนตรีนะคะ ก็ อ่า ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องปิดเสียงนั้นนะคะ แล้วก็ อ่า ได้ให้บรรยากาศกับเพื่อนๆอีกแบบหนึ่งนะคะ ในการบรรยายนะคะ สาวแป๋มก็มีเพื่อนสาวอยู่ที่นี่นะคะ วาติกันนะคะ นี่แหละนะคะ อ่า ทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ก็มาเยี่ยมเพื่อนสาวด้วยนะคะ ก็ อ่า เลยนะคะ นัดกันมาทานอาหารนะคะ เขาก็เป็นไก่นะคะ เป็นไก่นำเที่ยวนะคะ ให้กับสาวแป๋มด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องมินนี่ก็สั่ง อ่า เบอร์เกอร์รมควันก็ได้มาแล้วนะคะ กับเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็จะเป็นอาหารเย็นสำหรับเราในวันนี้นะคะ อ่า น้องมินนี่ก็สั่งเบอร์เกอร์มานะคะ สาวแป๋มกับเพื่อนก็สั่งอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวอาหารของเราก็มานะคะ ตอนนี้นะคะ น้องมินนี่ก็นะคะ ได้ทานอาหารไปเรียบร้อยนะคะ กับ อ่า เบอร์เกอร์รมควันนะคะ ก็อร่อยไม่เบานะคะ แต่เสียอยู่อย่างหนึ่งนะ เสียอยู่นิดนึงนะคะ ก็คือรสชาตินะคะ อ่อนไปนิดนึงนะคะ กับบรรยากาศค่ำคืนนี้นะคะ เราก็นะคะ สนุกสนานกันนะคะ ก็ทั้งกินทั้งดื่มนะคะ ก็อิ่มเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศสวยๆงามๆด้วยนะคะ ของกรุงโรมนะคะ ตอนนี้ก็ นะคะก็ทานให้อร่อยนะคะ เราก็รออาหารของเราไป สักพักหนึ่งนะคะก็คงจะมานะ ร้านอาหารค็อกเทลบาร์แถวนี้นะคะ น่านั่งนะคะได้บรรยากาศมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะตรงนี้นะคะก็จะ มี เป็นทะเลเป็นแม่น้ำนะคะ ไม่ใช่ทะเลสิเป็นแม่น้ำนะคะก็เดี๋ยว เราจะได้เห็นนะคะเรือแล่นนะคะก็จะเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะคาดว่าอาหารของเราใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ ก็รอกันอีกสักนิดนึงนะคะเราก็ ดื่มเครื่องดื่มดื่มค็อกเทลวันนี้ สาวแปมได้ค็อกเทลไปสามแก้วนะคะก็ อร่อยนะคะแต่ละแก้วต่างกันนะคะวันนี้ ได้ไปสามชนิดนะคะก็รู้สึกว่าเวียนเวียนนิดนึงนะคะ นี่เพื่อนๆคะอาหารของเรามาแล้วนะคะเราไม่รู้ ว่า ในอาหารที่เราจะสั่งนี้มีอะไรบ้างนะคะเขาเขียนมาไม่ได้บอกว่ามีอะไรคือเป็นอาหารแบบ เอ่อลองนะคะคือจะเป็นเมนูหนึ่งเป็นอาหารด้วยเครื่องดื่มด้วยนะคะเขาจะให้รวมอาหารและก็เครื่องดื่มนะคะ จ่ายรวมกันนะคะตอนแรกเขาเขียนไว้สิบสองนะคะ สิบสองยูโรนะคะแต่ว่า เราเห็นบิลนะเป็นสิบห้ายูโรนะคะก็ ประมาณนี้นะ สิบสองถึงสิบห้า ยูโรนะคะ บางร้านก็อาจจะ สิบสอง ยูโรนะคะ ก็จะมี Schinken นะคะ ก็จะมีขนมปังอบนะคะ ก็จะมีซาลามินะคะ แล้วก็มี แยม เขาเรียกอะไรอะ เป็นเนยทานะคะ แบบน้ำมันกับ โมซาเรลล่านะคะ แล้วก็นะคะ อย่างที่เห็นนี้นะคะ แล้วก็มีเคสนะคะ มีชีสนะคะ มีชีสนะคะ ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่แหละหน้าตาของเขานะคะ น่าทานมากมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็มี olive ด้วย ลูก olive ลูกใหญ่มากๆนะคะ ก็สีสันน่าทานนะคะ แล้วก็ อาหารก็เหมาะกับนะคะ เครื่องดื่มของเรานะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็แวะมานะคะ เพื่อนๆแวะมานั่งดื่มแบบชิลๆที่ เมืองวาติกัน ประเทศวาติกันได้นะคะ แถบ นะคะ แถบ ทะเลนะคะ แถบแม่น้ำ แถบสะพานนะคะ สวยงามนะคะ ได้บรรยากาศมากๆนะคะ หลังเลิกงานแล้วก็มานั่งชิลๆได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป มีคลิปต่อไปให้ได้ชมกันด้วยนะคะ